ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วง 13 นาทีสุดท้ายนะฮะยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสร สีงาม และอาจารย์ทศพลวงศ์ทอง อาจารย์ทศพลสอนวิชาอะไร
โหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับ
อาจารย์
โหราศาสตร์ไทยค่ะเป็นผู้ช่วยสอนค่ะ
นะฮะ รับดูหมอด้วยป่ะเนี่ย รับพยากรณ์ด้วยไหม
รับดู
รับพยากรณ์นะครับ
รับค่ะ
รับพยากรณ์ด้วยทั้งสองคนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะใครจะดูหมอจะพยากรณ์
ค่ะ
นะฮะก็ติดต่ออาจารย์แอนนากับอาจารย์ทศพลได้
ทศพลค่ะ
ครับ
นะฮะ ตะกี้เราพูดถึง
พระพฤหัส
พระพฤหัส
พระพฤหัสบดี
ครับ
ค่ะ
ที่ส่งผลกระทบกับ คนราศี
พฤษภ
พฤษภ
ค่ะ
พฤษภ
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้พฤหัสบดีอยู่ราศีสิงห์ใช่ไหม
ค่ะ เป็นภพที่สี่นะคะ
แล้วอีกหน่อยจะอยู่ราศีสิงห์ไปอีกยาว
ครับ
ค่ะ
นะฮะหลังจากถอยหลังเข้ามาจากราศีกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะอยู่ถึงสิงหา
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ถึงวันที่ 7 สิงหา
สิงหา
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยลองขยับเข้าไปดูสิ พระพฤหัสอยู่ราศีสิงห์ นะฮะ8 เดือน 9 เดือนอนาคตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภ
ค่ะ
ราศีสิงห์เป็นภพที่เท่าไหร่
ภพที่สี่ค่ะ
ภพที่สี่
พันธุ
นะฮะ 1 2 3 4พันธุพันธุแปลว่า
ค่ะ พันธุแปลว่าบ้านนะคะแปลว่าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องยวดเป็นรถนะคะเป็นทรัพย์ได้
ยวดยานพาหนะ
ทรัพย์
แล้วก็เป็นการศึกษาได้นะคะ
การศึกษา
ค่ะ
นะฮะพันธุ
ค่ะ
นะฮะ เมื่อดาวพฤหัสจรเข้ามา ในราศีสิงห์เรือนอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
จะส่งผลดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับ
อ้าวดียังไง
ครับ
ดีที่หนึ่งเนี่ยได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ด้วยนะคะพระรหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะคะ
พฤหัส
สำหรับ
แช่มช้อยยังไง
สวยงาม นะคะ
สวยงามยังไง
<laughs> สวยงามก็คือตามความหมายพฤหัสนะคะตามความหมายของพฤหัสก็คือพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเรื่องของการเรียนการศึกษารูปร่างหน้าตาการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
เน้นมาจากว่า พฤหัสเนี่ยเป็นสองเจ้าเรือนคือเจ้าเรือนมรณะหนึ่งแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะนะคะ
ครับ
ก็มาจากสองเรือนนะคะแต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ก็คือให้คุณเพราะว่า
ให้คุณพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์
ใช่ค่ะ
ปทุมแปลว่าดอกบัวดอกบัว
ใช่
ครับ
มีกลิ่นหอม
ค่ะดวงหอม
ครับ
นะฮะก็เป็นที่นิยม
แดวดวงหอม ค่ะ
ยกย่องเชื่อ
ยกย่อง
ค่ะ
ถือนับถือ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอะไร เรื่องความรู้
เรื่องความรู้ค่ะ
เรื่องคุณธรรมจริยธรรม
เจอ
ค่ะ
ครับ
นะผู้ใหญ่ให้ความเชื่อถือ
เจอ
ค่ะ
ครับ
กำนันก็ให้ความเชื่อถือตลอดไปถึงนายอำเภอด้วย
นายอำเภอ
<laughs> ค่ะ
นะ สังคมให้ความ
ยอมรับ
ยอมรับ
ค่ะ
มันดีไหมอ่ะ
ดี
ดีฮะ
มันก็ดีแล้วพฤหัส
ค่ะ
ครับ
เข้าภพที่สี่
ค่ะ
ครับ
อาจจะมีโอกาสได้บ้านเด
ค่ะ
ครับ
นะได้หลักทรัพย์ได้บ้านได้ที่ดินยวดยานพาหนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ใช่
ถ้ายังเด็กๆอยู่นี่มีโอกาสศึกษาต่ออาจารย์ดีมากเลยค่ะ
นะ ครับ อาจารย์ทศมีอะไร
ครับ
เรื่องพระพฤหัสภพที่สี่
เมื่อ ครับเมื่อรหัสเข้าภพที่สี่เนี่ยมันก็ทำให้อะไรฮะ เกิดการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไงก็มีการลงทุนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศดี
ฮะ
รวมไปถึงการเรียนการศึกษาด้านภาษาต่างประเทศอะไรเนี่ยมันก็จะชัดเจนกับลูกบริวารลูกหลานนะครับ
ฮะ ฮะ
ฮะ
ครับ พันธุเนี่ยมันแปลว่าบ้าน
พันธุ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นพอพระพฤหัส
ค่ะ
จรเข้าบ้านนะฮะดาวคุณธรรมเข้าบ้านเนี่ยดีไหม
ฮะ
ดีค่ะ
ดีฮะ
บ้านเรือนมันก็น่าจะสงบขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่มันจะสงบหรือไม่สงบเนี่ยนะมันมีดาวอีกองค์หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะที่จะจรเข้ามา
ค่ะ
เกาะกลุ่มดาวพฤหัสในภพที่สี่
ค่ะ
สี่ฮะ
นะฮะ
พระราหู
พระเคราะห์องค์นั้นคือราหู
ค่ะ
ครับ
เมื่อราหูกุมพฤหัสในภพที่สี่
ค่ะ
ฮะ
นะฮะมันจะเกิดอะไร
ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะหนึ่งเรื่องงานนะคะสองเรื่องบุคคลภายในบ้านสุขภาพอนามัยนะคะตอนที่ดาวพฤหัส
ครับ
ครับ
และดาวพระราหูเนี่ย โคจรสวนกันนะคะ อันนี้เป็นดาวใหญ่ทั้งสององค์เลยเพราะฉะนั้นผลกระทบต่อ
ครับ
ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีมากอยู่แล้วนะคะในเรื่องของ เรื่องการดำเนินชีวิตในบ้านเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องบ้านเรื่องงานอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีเรื่องเด็กๆด้วยนะคะ
การกุมกันของพระพฤหัสกับราหูเนี่ยนะฮะเราแบ่งออกเป็น3ช่วงก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะฮะช่วงแรกเนี่ยก็คือ นี่แหละตั้งแต่วันที่15ธันวาเนี่ยแหละ
ค่ะ
นะฮะ15ธันวาไปจนกระทั่งถึง16มกรา
ธันวา
ค่ะ
ครับ
เนี่ยพระพฤหัสก็จะกุมกับราหูใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงราศี
กัน
กัน
ค่ะ
ครับ
ราศีกันเป็นภพอะไรของราศีพฤษภ
ภพที่ห้าค่ะ
ภพพุทธะ
ปุตตะ
ภพที่5ภพปุตตะเพราะ
ครับ
ค่ะ
นั้นคนราศีพฤษภต้องระมัดระวังเรื่องอะไร
เรื่องการริเริ่มบุตรบริวารลูกน้องนะคะ
พุทธ
งานรื่นเริงสังสรรค์อะไรต้องให้ระวังสุขภาพด้วยการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ
นะฮะ ครับ เรื่องเกี่ยวกับเด็ก
ค่ะ
เด็กๆฮะ
ๆนะคนใต้ปกครอง ใต้บังคับบัญชา
ครับ
ค่ะ
นะไม่ใช่คนปากใต้นะ <laughs> ครับ
คนใต้
<laughs> ค่ะ
นะเกี่ยวกับคน บุตรบริวาร
ค่ะ
นะฮะ ตามความหมายของ
ภพที่ห้า
ภพ
ภพที่
ที่
ปุตตะ
5คือปุตตะ
ห้า
ค่ะ
นะหรือการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ควรระวัง
ค่ะ
แต่พออีกหน่อยหนึ่งเนี่ยราหูจรเข้าราศี
สิงห์
สิงห์
สิงห์นะฮะแล้วพระพฤหัสก็เป็นไง
ครับ
ไล่ล่าราหูไง
ถอย ค่ะ
ครับ
แล้วไปกลุ่มกันอยู่ตรงราศีสิงห์
ค่ะ
ครับ
นะฮะ นานมาก
ค่ะ
นะฮะนานมากถึงเดือนสิงหา
ค่ะ
นะครับก็เกิดการ ก่อกลุ่มกัน2ครั้ง
ค่ะ
นะครับคือองศาไปทับกัน
ครับ
ค่ะ
2ครั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราทายดีเมื่อสักครู่
ต้องระวัง
นะฮะ มันก็จะมีอะไรพลิกผันเกิดขึ้นได้ด้วยไง
ค่ะ
ครับ
ต้องระวัง
นะเพราะฉะนั้นคนราศี
พฤษภ
พฤษภ
ค่ะ
ต้องระวังอะไรมั่ง ในเรื่องของพระราหูกับพฤหัสกลมกันเนี่ย
หนึ่ง ครับ
นะฮะ
ค่ะ
หนึ่งระวังเรื่องสุขภาพนะครับ
สุขภาพใคร
สุขภาพ ผู้ใหญ่สองสุขภาพของตัวเองด้วย สามก็จะมีเรื่องการ โยกย้ายที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านนะฮะแล้วก็รวมไปถึง การซ่อมรถอะไรต่างๆซ่อมบ้านต่างๆด้วยก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ
ครับรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของกิจการงานการบันเทิงอะไรต่างๆนี้ก็จะดี นะการทำงานภายในครอบครัวนะครับ
ครับ อาจารย์อนนา
นะ
ค่ะ
มีอะไรเสริม
ก็ สำหรับ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภเนี่ยพระพฤหัสตรงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็อยากจะให้ใช้สติปรึกษาผู้ใหญ่เพราะว่าพฤหัสอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะพระราหูอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งปรเกษตรเพราะฉะนั้น ถ้าว่ากันด้วยมาตรฐานของดาวเนี่ยพระราหูก็ยังอ่อนกว่าพระพฤหัสแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าชะตานะคะ มีสติสัมปชัญญะนะคะมีความรอบคอบมีความอดทนตามความหมายหรือสัญลักษณ์ของราศีพฤษภนะคะ
ครับ
ต้องอดทนต้องรอบคอบนะคะอย่าใจร้อนอย่าบูมบามเพราะว่า พระราหูถึงว่าในตำแหน่งที่ด้อยแต่ว่าเป็นดาวที่ โมหะไงคะลุ่มหลงอาจจะครอบคลุมได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยยังไงพระพฤหัสก็ยังช่วยเหลือยังใช้สติผู้หลักผู้ใหญ่เราจะขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะคะหรือมีผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนนะคะ
ครับ ครับก็ควรรอบคอบนะฮะ
รอบคอบอดทนนะคะอย่า
ครับ
ยับยั้งชั่งใจ
ใจร้อน ใช่
นะฮะ ยับยั้งชั่งใจ นะครับ มีสติสัมปชัญญะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ ยังไงก็แล้วแต่ พระพฤหัสภพที่สี่เนี่ยให้คุณแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับ
ตามหลักของโหราศาสตร์
ค่ะ
นะ
นะฮะพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย
ช่ำช้อยค่ะ
ครับ
แต่ราหูก็ให้โทษแน่นอนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นในขณะเดียวกันดาวอีกองค์หนึ่งให้คุณอีกองค์หนึ่งให้โทษก็เกิดความพลิกผัน
ค่ะ
ครับ
เกิดขึ้นนะในขณะที่ดีๆอาจจะมีเรื่องความ
ไม่ดีเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เปลี่ยนแปลงความไม่ดีเข้ามา
ไม่ดี
ค่ะ
นะความวุ่นวายเนี่ยเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ครับ
ขณะที่ได้หลักทรัพย์ได้ทรัพย์สมบัติประสบความสำเร็จใน
ค่ะ
ชีวิตใน
ค่ะ
หน้าที่นะฮะอาจจะมีใครเจ็บป่วยขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
ใช่
ภายในบ้านนะฮะเพราะนั้นก็ต้องดูแล
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเรื่องตัว บ้าน
ค่ะ
เรื่องคนในบ้าน
ในบ้านค่ะ
ครับ
นะฮะความเป็นอยู่
ค่ะ
ให้ดี
ค่ะ
นะครับเอาอีกสักองค์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะฮะเหลืออีกไม่กี่นาทีนะฮะ
ค่ะ
นะ
นะครับพระมฤตยู
ค่ะ
นะฮะ มฤตยูเนี่ยฝรั่งเรียกยูเรนัส
ค่ะ
นะฮะ เป็นพระเคราะห์ที่อยู่ไกลถัดจากดาวพระเสาร์
มากๆค่ะ
ครับ
นะมองไม่เห็นด้วยตา
ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ราศีมีน
ค่ะ
นะครับอยู่ตรงระยะ28องศาเศษๆนะฮะตรงราศีมีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะราศีมีนเป็นภพ
ภพที่11ของราศีพฤษภค่ะ
ครับ
คือภพลาภะ
ลาภะค่ะ
ล่ะ
นะอยู่ภพลาภะถึงวันที่6มีนาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ หลังจาก6มีนาก็จะเข้าราศีเมษ
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นภพวินาศ
ค่ะ
นะคือภพที่
ใช่ครับ
ค่ะ
12 ของราศีพฤษภ
นะ
ค่ะ
นะฮะ มฤตยูจะส่งผลอย่างไรกับ ชาวราศ
ราศีพฤษีภ
พฤษภบ้างนะ
พฤษภ
ค่ะ
ฮะ จะเอาลาภะหรือเอาวินาศ
เอาลาภะก็ได้ค่ะ
อ้าวเอาลาภะก่อน
ค่ะลาภะเนี่ย
เชิญ
ต้องบอกว่ามาจากเจ้าเรือนที่10พระมฤตยูเนี่ยนะคะมาจากเจ้าเรือนที่10พอมาอยู่ที่เรือนที่11ภพลาภะเนี่ยลาภะของมฤตยูเนี่ยได้อะไรแบบกระทันหันฉับพลันได้นะคะในเรื่องของลาภผลนะคะหรือว่าการได้เทคโนโลยีใหม่ๆความคิดความอ่านใหม่ๆล้ำหน้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่คำว่าภพลาภะเนี่ยคือลาภผลสิ่งที่ได้มากกว่าเพิ่มขึ้นนะคะเกินความคาดหมาย
ครับ
สิ่งที่ได้รับความคุ้มครองจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นเรื่อง ความเชื่อเรื่องศาสนานะคะอันนี้เราก็อาจจะได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไงว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นการถือศีลการปฏิบัตินะคะศีลธรรมจริยธรรมอันนี้เราก็ พัฒนาไปในสิ่งที่ดีด้านที่ดีในเรื่องของลาภะนะคะ
ครับ
ครับ
ก็ได้ลาภเกินความคาดหมายแล้วกันนะคะ
นะดาวเจ้าเรือนกัมมะใช่ไหมตะเกีย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะจรเข้าสู่ภพ
ที่11ลาภะ
ที่ 11 ลาภะ
ลาภะการงานก็ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ นะครับ เกิดความคาดหมาย
เกินความคาดหมาย
นะฮะฝันไป <laughs> ครับ นะแต่พอวันที่6มีนา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะ ดาวมฤตยูก็จะย้ายเข้าราศีเมษ
ค่ะภพที่
ครับ
นะอยู่ในภพที่
12 ค่ะ
ครับ
12อาจารย์ทศจะมีอะไรบ้างอ่ะ
ครับ เมื่อราหูย้ายเข้าสู่
นะ
มฤตยูค่ะ
มฤตยู
มฤตยูครับเมื่อย้ายเข้าสู่ภพที่2จึงเป็นเบียนลัคนา
นะฮะ ครับ
ราศีพฤษภก็จะมีเหตุที่เกิดฮะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน2ลาออกจากงาน
นะฮะ
โดยฉับพลันนะครับมีเหตุจะต้องเดินทางโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะครับ
อ่า
2มีเหตุในเรื่องการขัดแย้งการลงทุน ลาภผลรายได้ที่ไม่ลงตัวก็ต้องระวังในเรื่องการลงทุนก็ต้องชะลอนิดหนึ่งเพราะว่าเสามันถึง
ครับ
ก็จะมีโอกาสถึงไอ้นี่ได้นะฮะ มฤตยูกับอังคารเนี่ยมันถึงกัน
ครับ
นะครับ
มฤตยูเข้าราศีเมษว่านั้นเถอะ
กับ
ค่ะ
ฮะ
เป็นภพวินาศ
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ชื่อมันบอกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะมฤตยูวินาศเห็นไหม
ภัยที่ไม่รู้ตัว
ฮะ
ต้องระวังนิดนึงค่ะ
มฤตยูวินาศและมฤตยูเป็นเจ้าเรือนที่
เรือน 40
ที่10 ค่ะ
10นะฮะ ก็ดูแลเรื่องงาน
ค่ะ
ครับ
ในหน้าที่ให้ดี
ค่ะ
นะฮะ นะครับจะได้ไม่บกพร่องไง
ค่ะ
ครับ
นะฮะเรื่องงานนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือมฤตยู
ค่ะ
นะแต่ยังไงก็แล้วแต่คนราศีพฤษภเนี่ยดาวเจ้าเรือนเป็นใคร
ดาวพระศุกร์ค่ะ
ดาวพระศุกร์
นะ
ค่ะ
นะพระศุกร์นี่เป็นพระเคราะห์ที่ให้ความหมายทางด้านอะไรมั่ง
อ่า
ทางด้านความรื่นเริงทางด้านความสวยงาม
ค่ะ
ครับ
นะฮะ นะครับ
เรื่องการเงินเรื่องความรักใช่เรื่อง
อ่อนโยน
นะ
สวยๆงามๆนะคะ
ครับ
นะคะ
ยังไงก็แล้วแต่ราศีพฤษภเป็นราศีที่ดูดีนะ
ค่ะ
ใช่
ฮะดูดีทั้งทางด้านร่างกายทางด้าน
ใช่
จิตใจ
จิตใจ
ค่ะ
ครับ
นะฮะพูดไปพูดมา เวลาหมด
ค่ะ
นะฮะและจวนจะ สิ้นปีแล้วด้วยเหลืออีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะเอาจะดูดวงชะตากับอาจารย์แอนนา กับอาจารย์ทศพลนะก็สามารถจะกระทำได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับหมดเวลาฮะอาจารย์แอนนาอาจารย์ทศพลและผมพินโยพงษ์เจริญฮะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ